สวัสดีครับวันนี้หมอก็จะมาอธิบายนะครับให้ฟังเกี่ยวกับคำว่า CT scan นะครับสำหรับคนไข้ที่จะผ่าตัดฝังรากฟันเทียมนะครับในปากตัวเองเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยมาตรฐานทุกวันนี้นะครับเราจะต้องการข้อมูลเอ็กซเรย์นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยภาพเอ็กซเรย์เนี่ยจะออกมาเป็นภาพเอ็กซเรย์2มิตินะครับเอ็กซเรย์2มิติเป็นยังไงนี่หมอยกตัวอย่างให้ดูเอ็กซเรย์2มิติก็จะเป็นประมาณนี้ภาพแบบนี้นะครับก็คือว่าพอเอ็กซเรย์ออกมาปุ๊บภาพเนี่ยออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของฟันเห็นฟันนะครับเห็นกระดูกขากรรไกรเห็นความสูงของกระดูกขากรรไกรว่าสูงแค่ไหนนะครับเห็นว่าเส้นประสาทเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับห่างจาก ไอ้ขอบกระดูกเท่าไหร่แล้วเราจะใส่รากฟันเทียมเข้าไปยังไงเนาะซึ่งข้อมูลแบบนี้มันไม่เพียงพอในการที่จะให้ความปลอดภัยและความแม่นยำในการผ่าตัดนะครับจึงทำให้ต้องมีเป็นเครื่องเอ็กซเรย์3มิติขึ้นมานะครับที่เรียกว่า CT scan นะครับเอ็กซเรย์3มิติเนี่ยจะให้ข้อมูลของเราออกมาเนี่ยเป็นภาพของกระดูกที่ขนาดเสมือนจริงเลย หมอเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่ากระดูกของคนไข้มีความหนากี่มิลลิเมตรเส้นประสาทเนี่ยอยู่ตรงไหนห่างจากขอบกระดูกกี่มิลลิเมตรนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับใช้ในการประเมินนะครับวางแผนก่อนการรักษารากฟันเทียมดูตัวอย่างนะครับภาพเอ็กซเรย์3มิติเป็นไงเดี๋ยวหมอให้ดูภาพหน้าจอโดยรวมของเอ็กซเรย์3มิติเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้เราสามารถเลือกดูได้เป็นส่วนๆนะครับส่วนที่1ดูนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือภาพจำลองจะเห็นว่าเราสามารถจำลอง ขากรรไกรนะครับฟันและกระดูกของคนไข้ออกมาเป็นโมเดล3มิติแบบนี้ได้เลยนะครับ ว่ากระดูกอยู่ตรงไหนรากฟันเป็นยังไงนะครับเส้นประสาทอยู่ตรงไหนเนี่ยบอกได้เลยนะครับแล้วเวลาเราจะใช้ในการวางแผนการผ่าตัดรากฟันเทียมมันก็จะทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยทำให้การผ่าตัดนี่แม่นยำขึ้นไปอีกนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับหมอใช้ข้อมูลจากภาพ CT scan นะครับดูแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ปกติแล้วหมอก็จะทำอยู่ก็คือ แบบนี้ ดูนะครับหมอสามารถเลือกที่จะวางแผนรากฟันเทียมขึ้นมาเห็นสีเขียวๆนี้ไหมครับ นี่คือเขียวๆนี่คือขนาดของรากฟันเทียมที่เราจะใส่เข้าไปในกระดูกขากรรไกรคนไข้ซึ่งมีขนาดเนี่ยสามารถเป็นบอกได้แบบเป็นมิลลิเมตรเลยนะครับว่า ขนาดเท่าไหร่เส้นประสาทของคนไข้อยู่แค่ไหน ยกตัวอย่างหมอให้ดูอย่างเช่นคนไข้รายนี้ครับหมอต้องการที่จะใส่รากฟันเทียมไปบริเวณตรงฟันกรามซี่นี้ทีนี้พอมาดูภาพ ตัดขวางของกระดูกขากรรไกรนะครับเนื่องจากเป็นภาพ3มิติเราพลิกดูได้ทุกมุมจะเห็นว่าเนี่ย ตรงเนี้ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเนี่ยดำๆนี่คือเส้นประสาทของคนไข้เราสามารถใส่รากฟันเทียมเข้าไปนะครับแล้วระยะห่างจากเส้นประสาทเนี่ยมีนิดเดียวเองนะครับคือถ้าเกิดเราใช้แบบเทคโนโลยีการเอ็กซเรย์แบบเดิมเนี่ยเราต้องกะแล้วก็คำนวณเอาซึ่งถ้าพลาดไปบางทีแค่แม้แต่แบบ ไม่ถึงมิลลิเมตรเนี่ยไปโดนเส้นประสาทก็จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงคือการชาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูล CT scan ก็จะทำให้เราวางแผนได้ปลอดภัยมากขึ้น นะครับเราจะรู้เลยว่าเราใช้รากฟันเทียมขนาดเท่าไหร่ฝังไปอยู่บริเวณไหนถึงจะปลอดภัยยิ่งถ้าคนไข้กระดูกบางๆเนี่ยนะครับก็จะยิ่ง ทำยากขึ้นนะครับอย่างเช่นกรณีนี้มาดูฟันซี่นี้เป็นต้นหมอให้ดูฟันซี่นี้ นะครับ ซี่นี้เราจะเห็นเลยว่าขนาดของกระดูกเนี่ยนะครับหมอให้ดูขนาดของกระดูกก่อนนะ เนี่ยมีความกว้างเนี่ยแค่4มิลลิเมตรกว่าๆเอง ซึ่งรากฟันเทียมเนี่ยขนาดรากหนึ่งก็ประมาณ4มิลกว่าๆแล้วเช่นเดียวกันถ้าเราจะฝังรากฟันเทียมในกระดูกที่มีความหนาเท่ากับรากฟันเทียมคงเป็นไปไม่ได้ลองดูนะครับ เนี่ยคือกระดาษสีเขียวเนี่ยคือรากฟันเทียมพอเราใส่เข้าไปเราจะเห็นเลยว่ากระดูกหนาไม่พอที่จะใส่รากแปลว่ากรณีนี้คนไข้รายนี้ต้องการการปลูกกระดูกบริเวณนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้กระดูกเนี่ยมีความหนามากกว่ารากฟันเทียมเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะบอกได้แล้วก็สามารถกลับปริมาณของกระดูกที่จะใช้ได้คำนวณค่าใช้จ่ายในการที่จะผ่าตัดได้ให้คนไข้ได้รับทราบก่อนที่จะตัดสินใจเลือกรับการรักษานะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยข้อมูลแบบดิจิตอลแบบนี้หมอยังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีกครับอันนี้วางแผนละเรามีซอฟต์แวร์วางตำแหน่งรากฟันเทียมตรงไหนแต่ถ้าทำยังไง ให้เราสามารถผ่าตัดได้ตามที่เราวางแผนในคอมพิวเตอร์ หมอก็จะส่งไฟล์เนี่ยครับเข้าไปใน ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ในทำการเนี่ยวางแผนแล้วก็ผลิตชิ้นงานออกมาด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ มันจะได้เครื่องมือขึ้นมาทางภาษาเทคนิคทางการแพทย์เขาเรียกว่า surgical template หรือว่า surgical guide นะครับเครื่องมือมันมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับหมอยกตัวอย่างให้ เดี๋ยวฉีกให้ดูเลยก็ได้นะครับนี่ อันนี้เป็นเคสจริงของหมอเลยนะครับพอเราส่งไปจากที่แลบมาแล้วเนี่ยเราจะได้เครื่องมืออุปกรณ์มาเป็นแบบนี้เป็นชิ้นงาน จะมีเรซินโพลิเมอร์นะครับบวกกับรูที่จะเจาะรากฟันเทียมนะครับและเครื่องมือนี้สามารถที่จะวางครอบไปบนฟันของคนไข้ได้พอดี และหมอก็จะผ่าตัดโดยที่ แนวการเจาะกระดูกเนี่ยก็จะตรงตามรูที่มีท่อโลหะเนี่ยเป็นตัวไกด์นะครับเพราะฉะนั้นตัวสว่านที่เจาะกระดูกลงไปเนี่ยจะถูกบังคับทิศทางอยู่ทิศทางเดียวเลย นะครับเป๊ะนะครับทิศทางเป๊ะระยะเป๊ะทำให้การผ่าตัดเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับทำให้คนไข้เนี่ยเจ็บน้อยแล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาที่เป็นผลข้างเคียงต่างๆที่เราไม่ต้องการจะเกิดขึ้นจากการผ่าตัดได้ เห็นไหมครับว่าเทคโนโลยี CT scan นะครับรากฟันเทียมเนี่ย ใช้มันเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะรับการผ่าตัดฝังรากฟันเทียมนะครับถ้าสามารถเอ็กซเรย์ CT scan 3มิติก่อนทำได้ก็จะให้ความปลอดภัยแล้วก็ให้ประโยชน์กับคนไข้มากที่สุดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ